สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจัดการประกวดอ่านภาษาไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติเพื่อให้นักศึกษาชาวต่างชาติได้แสดงความสามารถด้านภาษาไทยที่อาคารวิเศษศรีสมุทร จี แอล มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนำโดย ดร.ชยาดา ธนวิสุทธิ์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญพร้อมด้วย ดร.นันทา ทองทวีวัฒนะอาจารย์ภาควิชาศึกษาทั่วไป จี อี คณะศิลปศาสตร์อาจารย์ศศิธร ทัศนานัยอาจารย์พิเศษอาจารย์วรรณศิริ ตั้งพงศ์ทิติผู้ช่วยหัวหน้าภาคศึกษาทั่วไปคณะศิลปศาสตร์จัดการประกวดอ่านภาษาไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาชาวต่างชาติได้แสดงความสามารถด้านภาษาไทยและทักษะการอ่านไทยได้อย่างถูกต้องและคาดหวังว่างานนี้จะทำให้ภาษาไทยได้รับความสนใจและทำให้นักศึกษาต่างชาติศึกษาภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นเพื่อประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารในด้านต่างๆต่อไป
ผู้คน ความจำเป็นในการใช้ข้อมูลจำนวนมากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ ซึ่งทำให้เกิดคำถามมากมายถึงความรับผิดชอบโปร่งใส นอกจากนี้การใช้ เอ ไอ อย่างรับผิดชอบ ยังช่วยลดโอกาสการเกิดปัญหาความไม่พอใจจากกลุ่มผู้ความสามารถในการแข่งขันและโอกาสในอนาคตอีกด้วย ขอบคุณ
การต่างๆ ที่ได้รับออกแบบโดยคำนึงถึงมนุษย์เป็นศูนย์กลาง และสามารถนำไปปรับแต่งให้เข้ากับบริบท เพื่อช่วยองค์กรต่างๆ กำหนดวัตถุประสงค์หลัก ความไว้วางใจระหว่างลูกค้า คู่ค้า และผู้บริโภค
สวัสดีค่ะนะคะ อาจารย์วรรณศิริตั้งพงศ์ทิติค่ะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาศึกษาทั่วไปค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้จัดโครงการในเรื่องของการอ่านไทยสำหรับนักศึกษาชาวต่างชาติ ที่นี่เรามีนักศึกษาหลากหลายนะคะ หลากหลายสัญชาติกันเลยทีเดียว แล้วก็มีบางคนก็สามารถนะคะเรียนรู้ การอ่านภาษาไทย แล้วก็มีนักศึกษาบางคนที่ได้เรียนคอร์สไทยของเราด้วย ก็ได้เป็น เวทีให้นักศึกษาได้ลองมาใช้ทักษะในการอ่านภาษาไทยค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีอาจารย์ ในภาคที่เป็นอาจารย์ภาษาไทยด้วยนะคะ มามาช่วยกันเป็นคณะกรรมการในการตัดสินค่ะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านคณบดีดร.ชยาดาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซกแกงเปอร์ค่ะ มาจากกัมพูชาค่ะ หนูเรียนภาษาไทยมาถึงนี้ได้สิบเดือนค่ะ
เก่งมาก
แต่ ครั้งแรกหนูคิด ญาติของหนูบอกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียนภาษาอังกฤษ แต่แม่บอกว่าถ้ามาอยู่ที่ประเทศของเขาก็ต้องเรียนภาษาของเขาค่ะก็หนูก็เรียนภาษาไทยจากกัมพูชามาค่ะ ค่ะ และก็ดีใจค่ะที่ได้พูดภาษาไทยกับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมียตวยจอมาจากประเทศเมียนมานะคะ จริงๆแล้วหนูเรียนประเทศไทยมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ โรงเรียนไทยก็เลย คุ้นเคยแล้วก็อ่านภาษาไทยได้ รู้สึกว่าคล่องค่ะ ในอนาคตอะค่ะ หนูอาจจะทำงานเพื่อประเทศไทยทำงานในประเทศไทย ก็เลยแบบว่าแบบอาจจะ พัฒนาภาษาไทยตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน